รบกวนขอสอบถามจุดขายของสินค้าไซรัปของแบรนด์ดราก้อน
แต่ก็คือถ้าจุดขายจริงๆหลักของแบรนด์จริงๆของดราก้อนนะฮะ ตั้งแต่เริ่มผลิตมาเนี่ยเราจะเน้นความเป็นธรรมชาติของตัวผลิตภัณฑ์ ที่ได้สัมผัสรสชาติที่มันกลิ่นไม่ได้ฉุนไม่ได้แรง คุณลองทานผลไม้หรือเช่นสตรอเบอรี่ส้มอะไรพวกนี้กลิ่นตามธรรมชาติจะไม่ได้ฉุนเตะจมูกคุณขั้นแบบ กินแล้วแบบเฮ้ยทำไมมันแรงขนาดนี้เราจะออกแนว
อืม
เน้นเลียนแบบธรรมชาติให้ละมุน
อืม
ให้มีความหวานที่เป็นธรรมชาติจากน้ำตาลแท้เราเน้นจุดนั้นมากกว่าครับถ้าใครที่ชอบความละมุนของรสชาติและกลิ่นแนะนำของดราก้อนครับ
อืม อ๋อ โอเคครับแล้วมีคำถามหนึ่งครับพอดีว่าผมอ่านฉลากเนี่ยฉลากเขาบอกว่าส่วนผสม1:6
ครับ
แต่ว่าทำไมถึงตอนที่บอกว่า ใส่เป็นเครื่องดื่มผสมผลไม้บอกว่า1:4ครับ
ครับ
อ่า
คำถามนี้นะครับเป็นคำถามที่ดีมากครับอันนี้นะครับแนะนำง่ายๆคำว่า1ต่อ6เนี่ยคืออัตราส่วนน้ำผลไม้1ส่วน ของเราเนี่ยชงกับน้ำเปล่าได้เลย น้ำผลไม้1ส่วนกับน้ำเปล่า5ส่วน
อือฮึ
ในกรณีที่แช่ตู้เย็นเป็นพร้อมดื่มทาน แนะนำ 1ต่อ6ครับ
อ๋อ ครับ
แต่ถ้าร้านค้าหรือเราไปทำธุรกิจจะค้าขายเนี่ย เวลาลูกค้าทานเราต้องใส่น้ำแข็งให้ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
น้ำแข็งก็ต้องมีการละลายถูกไหมครับ
ใช่ครับ
นี้เวลาเราขายของเราต้องเผื่อส่วนนั้น
อือฮึ
ไม่ใช่ลูกค้าดื่มดูดไปครั้งแรกน้ำแข็งละลายเราไม่ได้ดูดูดไปที่ทำไมร้านคุณจืดจัง
อือฮึ อืม
ไม่ใช่เราต้องเผื่อความการที่น้ำแข็งละลายไปด้วย
อืม
ก็ลดอัตราส่วนของน้ำลงมาหรือประมาณแค่1ต่อ4ที่เราแนะนำรสชาติจะโอเคเลยครับ
อ๋อ อ๋อโอเคขอบคุณมากครับ
ครับ